สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป ตัวนี้ลูกค้าเอาจอธรรมดานะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงาน แฟลชสามารถใช้งานได้นะคะ หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นตูดชาร์จชาร์จเข้านะคะ ไฟเข้า หนึ่งจุดแปดหก นะ เซ็นเซอร์ต้องเอาแนบหูนะ ถึงจะดับ
โทรฟรีค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง
ลำโพงบนได้ยิน
เงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ
ลำโพงล่างได้ยิน
กดสอง
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยิน ต่อไปเราจะมาเช็คกล้องกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสแกนนิ้วแล้วก็สแกนลายนิ้วมือกัน ตัวนี้สแกนนิ้วได้นะคะ ตัวนี้สแกนหน้าได้นะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ